สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ผมอยู่ทางขึ้นเขาใหญ่นะครับ วันนี้ผมมาเดินเล่นริมทางเห็นวิวสวยๆจะพาไปชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนทางขึ้นสะพานลอยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิวบรรยากาศตรงโน้นนะครับนี่ตรงกลางสะพานลอยนะครับ ฝั่งนี้คือทางเขาใหญ่นะครับ ทางจะไปเขาใหญ่ ส่วนทางนี้นั้นจะไปทางอำเภอปากช่อง วิวจะสวยแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นภูเขานะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมที่พักนะครับ สีสันสวยงาม ทิวเขาสวยมากเลยนะครับ ตอนนี้แดดยังไม่ออกมากนะครับ หญ้าเขียวขจีครับ หน้าฝน ที่เห็นนี่คือทางไปอำเภอปากช่องนะครับ จากตรงนี้ไปถึงถนนมิตรภาพประมาณ 4 กิโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับ นี่ครับ สะพานลอยนี้อยู่หน้าโรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคารนะครับ สะพานก็สะอาดครับ ไม่มีความสกปรกเลยนะครับ ฝั่งนี้รถมาจากทางเขาใหญ่นะครับนี่ช่วงเช้ารถยังไม่ติดครับ การจราจรคล่องตัวนะครับ จะให้ดูวิว สวยมากเลยนะครับ มีหมอกนิดนึง สวยมากเลยและที่เห็นนี่คือทางไปเขาใหญ่นะครับนี่ จากตรงนี้ไปถึงด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลหมูศรีประมาณ 17 กิโลนะครับ ประมาณ 17 กิโล การจราจรคล่องตัวครับ เช้านี้เป็นเช้าวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์ บรรยากาศดีมากเลยครับส่งท้ายด้วยวิวทางอำเภอปากช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ